สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ เหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องใช้สันติวิธี แทนการใช้กำลังและอาวุธ ซึ่งต้องอยู่บนความจริงใจของทุกฝ่ายครับ
ศูนย์ในการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเป็นหน่วยปฏิบัติที่ต้องรับนโยบายจากคณะพูดคุยสันติสุขในส่วนกลางนี้เป็นหลักกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ซึ่งเป็นหัวหน้ากำกับในการพูดคุยในระดับพื้นที่ ตรงนี้ก็จะกำหนดทิศทางมาให้สวตเป็นผู้ปฏิบัติ ซึ่งสวตนั้นจะทำอยู่ใน2เรื่อง คือเรื่องของการแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งโดยสันติวิธี กับเรื่องที่สร้างสภาวะแวดล้อมให้เอื้อต่อการพูดคุย ทั้งสองเรื่องเนี่ยเป็นกิจกรรมในการสร้างเวทีประชาชนนะครับเวทีประชาคมต่างๆ ให้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการพูดคุย ให้เอื้อต่อบรรยากาศของการพูดคุยเป็นคณะพูดคุยที่ต่างประเทศก็ดี คณะพูดคุยที่แม่ทัพได้ไปดูแลคัดกรองมาแล้วนั้น ก็ส่งต่อมาที่สวตเพื่อดูแลส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต
การขับเคลื่อนกระบวนการสันติสุขตามหลักสันติวิธี เป็นการสนับสนุนกระบวนการสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และลดความขัดแย้งโดยสันติวิธี สวัสดีครับ